กลับมาติดตามช่วงที่สองของ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอนะคะช่วงนี้หลายคนเริ่มที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะหรือไม่บางคนก็วางแผนที่จะท่องเที่ยวในช่วงปลายสัปดาห์นี้เพื่อนับถอยหลังสู่ศักราชใหม่ค่ะสมาคมประกันชีวิตไทยก็เลยแนะนำนะคะอยากให้คนไทยทุกคนได้ทำประกันเอาไว้นะคะเพื่อความสุขใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนใครที่ทำไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ควรตรวจสอบว่ากรมธรรม์ของตนเองนั้นยังคงมีผลบังคับใช้อยู่หรือไม่กำหนดในการชำระเบี้ยประกันคือเมื่อไหร่นะคะจะได้ไม่เสียสิทธิ์ของการทำประกันของตนเอาไว้ค่ะ นายพิชาสิริโยธินนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการบริหารสมาคมประกันชีวิตไทยได้แนะนำให้ประชาชนตระหนักและเห็นความสำคัญของการทำประกันชีวิตโดยทำประกันชีวิตอย่างน้อยครอบครัวละหนึ่งกรมธรรม์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ประชาชนจำนวนมากทยอยเดินทางออกต่างจังหวัดเพื่อไปพักผ่อนหรือกลับภูมิลำเนาส่งผลให้การจราจรคับคั่งทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงกว่าปกติโดยอาจจะเป็นการซื้อประกันชีวิตแบบสามัญทั่วไปหรือซื้อกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุเทศกาลสุขใจซึ่งมีอายุความคุ้มครองหนึ่งปีและจ่ายเบี้ยประกันชีวิตเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นแต่ให้ความคุ้มครองผลประโยชน์ในการเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะมือหรือเท้าหรือสายตาหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเนื่องจากอุบัติเหตุจำนวน หนึ่งแสน บาทส่วนกรณีการถูกฆาตกรรมลอบทำร้ายร่างกายหรือขณะขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ให้ความคุ้มครอง ห้าหมื่น บาทและผลประโยชน์ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพกรณีเสียชีวิตจากอาการเจ็บป่วย ห้าพัน บาทยกเว้นกรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแรกนับจากวันเริ่มต้นระยะเวลาประกันภัยจะไม่ได้รับการชดเชยหรือชดใช้ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพแต่บริษัทประกันภัยจะคืนเบี้ยประกันภัยให้แก่ผู้รับประโยชน์โดยรับประกันภัยให้กับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีสำหรับประชาชนที่สนใจนะคะสามารถซื้อกรมธรรม์ได้จากตัวแทนประกันชีวิตสำหรับการประกันภัยรายย่อยหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่อยู่ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เคาน์เตอร์ในห้างของ Tesco Lotus โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียวโดยสถิติในช่วงเทศกาลปีใหม่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้นถึง สามร้อยแปดสิบ ราย บาดเจ็บ สามพันห้าร้อยห้า ราย และในจำนวนผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตดังกล่าว มีผู้ทำประกันชีวิตไว้เพียง แปดสิบเก้า รายเท่านั้น โดยมีกรมธรรม์ประกันชีวิต หนึ่งร้อยสิบห้า กรมธรรม์คิดเป็น ยี่สิบสามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมด ซึ่งจะเห็นได้ว่ายังมีประชาชนอีกเป็นจำนวนมากที่ไม่มีความคุ้มครองจากประกันชีวิตค่ะ ส่วนใครนะคะที่มีเหตุจำเป็นต้องเดินทางไปในต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะไปท่องเที่ยวหรือว่าไปทำธุรกิจหรือแม้แต่ในการทำงานในต่างแดนปัจจุบันนี้นะคะมีกรมธรรม์บางประเภทค่ะที่สามารถที่จะใช้จ่ายนะคะในการรักษาพยาบาลเมื่อเราออกไปที่ต่างแดนได้แล้วด้วยค่ะ เมืองไทยประกันชีวิตนะคะได้เปิดบริการ เอ็ม ที แอล Global Connect นะคะซึ่งเป็นบริการที่ครอบคลุมการเข้ารับการรักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยในในโรงพยาบาลที่ใดก็ได้ทั่วโลกโดยไม่ต้องสำรองจ่ายตามวงเงินที่ลูกค้าได้ซื้อประกันเอาไว้ล่วงหน้ารวมไปถึงบริการ Medical Hotline ให้คำปรึกษาสำหรับปัญหาสุขภาพเบื้องต้นและจะประสานงานกับโรงพยาบาลในประเทศต่างๆเพื่อเข้ารับการรักษาพยาบาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยทางเมืองไทยประกันชีวิตหวังที่จะเจาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ต้องเดินทางไปศึกษาต่อในต่างประเทศกลุ่มนักธุรกิจที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศเป็นประจำและกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปต่างประเทศซึ่งคาดว่าบริการนี้จะช่วยสร้างความอุ่นใจและบรรเทาความกังวลให้แก่ลูกค้ากรณีต้องเดินทางไปต่างประเทศแล้วเกิดอาการเจ็บป่วยกระทันหันหรือในกรณีที่ไม่ได้เตรียมเงินสำรองไว้สำหรับค่ารักษาพยาบาลรวมไปถึงฐานลูกค้าประกันสุขภาพเดิมของบริษัทที่ปัจจุบันมีอยู่กว่า สามแสน คน